สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีคูปองส่วนลดนะครับ จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟบน Lazada นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่กำลังตามหาส่วนลดจ่ายบิลอยู่ในช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึงวันที่ สี่ สิงหาคมนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมเก็บคูปองส่วนลดจ่ายบิลนะครับ คุณผู้ชมสามารถเก็บคูปองได้ที่พิกัดในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ตามไปเก็บคูปองกันได้นะครับ โปรโมชั่น PAY DAY คุ้มทุกบิล ลดทุกสิ้นเดือน ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าธรรมเนียม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึงวันที่ สี่ สิงหาคม หกห้า ครับ เติมคูปองทุกเที่ยงคืนนะครับ คุณผู้ชมเข้ามาที่หน้านี้แล้วเนี่ย ก็มาเก็บคูปองกันนะครับคุณผู้ชม เก็บคูปองแล้วก็กดจ่ายบิล ค่าน้ำค่าไฟได้เลยครับ เก็บคูปองและชำระผ่านช่องทางที่กำหนดนะครับ ก็จะมีชำระผ่านทาง Lazada Wallet นะครับ แล้วก็ truemoney wallet นะครับ ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณผู้ชมสามารถดูเงื่อนไขได้ครับ สำหรับคูปองส่วนลดนะครับ คุณผู้ชมก็เลื่อนขึ้นมาครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชม เลือกชำระเพียงช่องทางเดียวนะครับ คุณผู้ชม ก็จะมีส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ลองเช็คดูแล้วเนี่ยนะฮะ เขาลดสูงสุด ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะฮะ สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังเตรียมจะจ่ายบิลนะครับ ค่าน้ำค่าไฟก็ดีนะฮะ กดเก็บคูปองส่วนลดนะครับ แล้วก็คลิกจ่ายบิลเลยครับ ห้า ขั้นตอนจ่ายบิลง่ายๆครับ ก็เปิดแอปมานะฮะ หนึ่งก็คลิกเติมเงิน ดีลอาหารครับ สอง คลิกจ่ายบิลครับ สาม เลือกประเภทของบิลที่ต้องการชำระเงินครับ สี่ ใส่เลขบัญชีแสดงสัญญาและกดชำระเงิน ห้า กรอกโค้ดส่วนลดในช่องระบุส่วนลด คลิกสั่งซื้อเพื่อทำการจ่ายบิล ส่วนลดจะถูกหักโดยอัตโนมัติหลังกรอกโค้ดส่วนลด หรือเก็บคูปองส่วนลดสำเร็จครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจส่วนลดจ่ายบิลบน Lazada นะครับ ก็ตามพิกัดที่ให้ไว้ในคำอธิบายวิดีโอคลิปนี้นะครับ เข้าไปได้เลยนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณครับ